สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับผม มีรถมาแนะนำใหม่ฮะ รถส่งกาแฟ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถส่งกาแฟเป็นไงฮะ ไรเงี้ยครับผม รถส่งกาแฟสตาร์บัค มาดูกันนะฮะ อู้วู้วู้วู้ดูนะ เวลา <coughs> เวลากดคันเร่งนี้ เอียงรู้สึกเอียงตัวมาข้างหน้า <coughs> โหล้มง่ายมาก มันเหมาะกับการวิ่งทางตรงนะทุกคน ดิ ไม่น่ารอดดูทรงละ ไม่น่ารอดครับ รถส่งกาแฟ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ครับทุกคน โอ้โห เอาไว้มาขับขำๆ อืม อือหือ อือหือ หงายหลังนะ จบเฮครับผม เดี๋ยว เอาไว้วิ่งชิวๆ ผมหาด่านชิวๆก่อน ด่านวัวแล้วกัน นี่ ด่านนี้ ไป อากาศหนาวช่วงนี้ <coughs> ดูฮะ เกือบล้ม เกือบล้ม ไปฮะ ไปฮะ หวาย กาแฟเกือบหก หกไปแล้วฮะ หวาย โดดฮะ โดดฮะ อื้อหือ พุ่งฮะ โอ้ย เสียวมีเสียว บอกแค่นี้ว่ามีเสียว หวาย หงายหลัง หงายหลัง โยก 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 เด้ง โยก เด้ง โยก โอ้โห นึกว่าเต้นแรป โยก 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 โอ้ย หมวกหลุด ดูฮะ จังหวะขึ้นเนินฮะทุกคน อืม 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 เหมือนตะเกียกตะกายขึ้นเมื่อกี้นี้ โยก อือหือ สุดยอดมากฮะ รถพลังเยอะมากฮะ รถคันนี้ โยก อือหือ สุดยอดฮะทุกคน ดูฮะ โยก ไปต่อฮะ เด้งขึ้น วึบ โยก ไป ไป ไปฮะ ด่านวัวต้องมีวัวครับทุกคน โยก ไปฮะ โอ้โห มีเสียวมากนะ อือหือ สุดยอดนะ ได้นะ ภารกิจนี้ อ้าว ตาย <laughs> โอ้โห ตายเลย โอ้โห ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ